สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Mambo Studio and Cafe ตั้งอยู่ที่ถนนยานนาวา ย่านพระรามสามนี่เองค่ะ จัดตกแต่งร้านได้น่ารักมากๆเลย ถ้าใครชอบถ่ายรูป รับรองได้เลยว่ามาที่นี่จะต้องโปรดปรานมากๆ เพราะว่ามีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยทีเดียว เป็นร้านที่คลาสสิกมากๆเลยค่ะ บรรยากาศสบายๆ เข้ามาเนี่ยถ่ายรูปรัวๆเลยค่ะ ในส่วนของเมนูที่นี่นะคะ เพื่อสุขภาพมากๆเลย เขาจะใช้น้ำเต้าหู้แทนนมค่ะ วันนี้มาที่ร้านนี้โอก็สั่ง signature ของร้านนะคะ นั่นก็คือ Fresh Soy Milk with Brown Sugar Boba อร่อยมาก คือเขาอะใช้น้ำเต้าหู้เนี่ยไปทำเป็นน้ำแข็งด้วยนะ ทำให้เราเนี่ยได้รสชาติความอร่อยจนหมดแก้วเลยทีเดียวค่ะ และที่เราเห็นม่านนี้นะคะ ถ้าเปิดม่านเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งของคาเฟ่ มีจัดแสง lighting เข้าไปนั่งชมได้ชิลๆเลยค่ะ และเรายังสามารถจองสถานที่เพื่อจัดงานเลี้ยงต่างๆได้ด้วยนะคะ การจัดตกแต่งสถานที่ดีมากๆเลย ไม่ละเลยแม้แต่มุมเล็กมุมน้อยเลยค่ะ มีที่นั่งให้เลือกนั่งหลายโซน และมาที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลยนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางมาก แนะนำนะคะ Mambo Studio and Cafe เครื่องดื่มอร่อย ร้านบรรยากาศดี พนักงานน่ารักมากๆเลยค่ะ